สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมมอเตอร์ปั๊มน้ำค่ะนี่ค่ะ มอเตอร์ปั๊มน้ำรุ่นนี้นะคะ สีน้ำเงินเนาะนี่ค่ะ ช่างทองได้รื้อมอเตอร์ออกแล้วนะคะ เพื่อจะสกัดลวดออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพันลวดมอเตอร์ปั๊มน้ำรุ่นนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่ช่างทองสกัดลวดเสร็จแล้ว แล้วก็พันขดลวดทองแดงเข้าไปเนาะค่ะ นี่นะคะยี่ห้อปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะซ่อมมอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้กันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนที่ช่างทองสกัดลวดครบหมดแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเพื่อจะ พันลวดทองแดงเข้าไปใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีจ้า
นี่ค่ะตอนนี้พี่ทองทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำแบบไว้แล้วนะคะ ลงชุดรันก่อนนะคะ ลง 16 18 10 1 12 เราจะมาพันลง 16ก่อนค่ะ 70 รอบนะคะ นี่คือชุดรันนะคะ ของมอเตอร์ปั๊มน้ำเนาะ 70 รอบค่ะ ลง 16 นะคะ ลง 16 นะคะ มอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้รอบเท่ากันหมดเนาะ16 18 10 70 รอบเท่ากันหมดเลยนะคะ ชุดรันนะ ใช้ลวดเบอร์ 25 นะคะ ลง 18 ค่ะ 70 รอบ
นี่เอาลวดออกหน่อย
1 10ค่ะ70รอบ1 12 70รอบค่ะ ตอนนี้เสร็จไป1โปนแล้วนะคะ พี่ทองกำลังแต่งลวดอยู่จ้า เดี๋ยวเราจะไปดูอีกโปนหนึ่งว่าจะลง16ที่ร่องไหนนะคะ แต่ว่าเมียช่างจะไม่ได้ถ่ายจนจบนะคะ อีกโปนหนึ่งเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ เพราะว่ารอบก็บอกแล้ว เบอร์ลวดบอกแล้วนะคะ ลง16 70รอบค่ะ
มันจะมี4คอยชุดนะครับ ก็ให้ประมาณร่องที่4นะ
พี่ทองบอกว่ามันจะมี4คอยชุดนะคะ นับไป1 2 3 4ลงร่องที่4เลยนะคะ ค่ะ อีกโปนหนึ่งนะ อีกโปนหนึ่งนี่คือ1 6สำหรับอีก1โปนเนาะ มอเตอร์ตัวนี้จะพันเป็น2โปนนะคะ พี่ทองบอกนะ ค่ะ พอเราลงร่อง ชุดนี้ก็คือ1 6แล้วก็เป็น1 8 1 10 1 12นะคะ รอบก็คือ70รอบค่ะแม่ช่างก็จะถ่ายประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูชุดสตาร์ทกันค่ะ นี่คือชุด run นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคือชุดสตาร์ทนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนาะ นี่ค่ะ2โปนเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้คือชุด run นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชุดสตาร์ทกันเลยค่ะ ลง1 10แล้วก็1 12นะคะ ตัวนี้คือ1 10ก่อนค่ะ145รอบนะคะ ค่ะ ลง1 10นะคะ ตัวนี้ลง1 12ค่ะ145รอบเหมือนกันนะคะ ชุดสตาร์ทค่ะ ตัวนี้ลง112นะคะ145รอบลวดเบอร์29ค่ะชุดสตาร์ทค่ะ แล้วก็มาแต่งลวดนะคะ โอเคค่ะนี่คือชุดสตาร์ทนะคะ และพี่ทองก็จะพันอีก2คอยชุดเนาะ ก็ลง1 10 1 12นะคะตรงข้ามกันนะคะก็จะครบร่องมอเตอร์นะคะพันอีก เซตหนึ่งของชุดสตาร์ทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนพี่ทองพันเสร็จแล้วค่ะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะทุกคน พี่ทองพันชุดสุดท้ายลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดัดลงแล้วค่ะ ดัดลงแล้วก็แต่งขดลวดให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะชุดสตาร์ทครบแล้วนะคะครบแผงแม่เหล็กแล้วนะคะตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนพี่ทองต่อหัวสายแล้วก็ มัดนะคะแล้วก็อาบน้ำยาเนาะ นี่ค่ะเราจะมาต่อหัวสายกันแล้วนะคะ สีแดงคือชุดรันใช่ไหมคะ
เป็นรัน
สีดำคือชุดสตาร์ทค่ะ สีแดงคือชุดรันนะคะ อันนี้ออกอยู่4หัวสายเนาะ
แล้วเราก็ตัวนี้คือต้นรันตัวนี้คือต้นสตาร์ทนะครับ
ต้น run ค่ะแล้วก็ต้นสตาร์ทรวมกันเหรอคะ
ถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้เราก็เอารวมกันเลยครับ เป็นสายออกด้านหลังนะ
สายออกด้านหลังนะคะของมอเตอร์นะ ต้น run ต้นสตาร์ทรวมกันจ้ะ ออกเป็นหัวสายสีแดง แล้วก็จะเป็นปลายสตาร์ทปลาย run
แล้วก็รันอีกเส้นก็เป็นสีแดงขาว
ปลาย run ใช่ไหมคะ ปลาย run อีกเส้นหนึ่ง เป็นสีแดงนะคะแล้วก็ปลายสตาร์ทเป็นสีขาว นะคะออกหัวสายสีขาว
อันนี้ก็เชื่อมเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราบัดกรีกันเลยจ้า นี่นะคะ
อันนี้เป็น ปั๊มน้ำนะครับ
ตัวนี้คือมอเตอร์ปั๊มน้ำนะคะ เดี๋ยวเมช่างจะ มัดและอาบน้ำยาแล้วก็อบ แล้วก็ประกอบแล้วก็ลองปั๊มน้ำให้ดูนะคะ นี่ค่ะบัดกรีแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลอกสายนี่ค่ะ ตอนนี้ช่างทองใส่ปลอกสายเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็กำลังมัดมอเตอร์เนาะ นี่นะคะเราก็แหย่ทุกร่องของมอเตอร์เลยนะคะ นี่ค่ะก็มัดให้รอบเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ช่างจะยกให้ดูขอดูตูดมอเตอร์ตรงนี้ค่ะค่ะมัดให้เป็นแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนอาบน้ำยาเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ ก็มัดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ลักษณะการปล่อยหัวสายเนาะ นี่ค่ะ มาเจอกันอีกทีตอนอาบน้ำยามอเตอร์ตัวนี้เลยค่ะช่างทองพันเสร็จแล้วมัดเสร็จแล้วเราก็จะมาอาบน้ำยากันนะคะ
นี่ค่ะ
นี่คือวิธีการอาบน้ำยามอเตอร์นะคะใช้น้ำยาวานิชฉีดเข้าไปค่อยๆฉีดนะคะ นี่ค่ะอาบทั้งสองด้านเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปอบนะคะ เดี๋ยวอบแห้งแล้วเดี๋ยวช่างทองจะมาประกอบเข้ากับตัวปั๊มแล้วค่ะตัวนี้คือมอเตอร์ปั๊มน้ำเนาะ มาดูกันอีกทีตอนอบเสร็จแล้วจ้า
นี่ค่ะ ตอนนี้เราพันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าตัวมอเตอร์แล้วค่ะเนาะ ตัวนี้คือมอเตอร์ปั๊มน้ำจ้า ที่เราพันกันเนาะ อาบน้ำยาแล้ว แล้วก็อบแล้วนะคะเนาะ ตอนนี้ก็จะประกอบเข้าตัวมอเตอร์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งที่ปั๊มน้ำกันเนาะ นี่ค่ะ วิธีประกอบนะคะ
เคาะลงเหมือนที่ช่างทองทำเลยนะคะ ตอนเอาออกก็เคาะออกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยถ้าเราเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดู อย่างละเอียดเลยเนาะแต่ละขั้นตอนนะคะ
ถูกนะ โอเค เด้งแล้วนะครับถ้ามันเด้งสวนมือขึ้นมา
ถ้าเราเคาะลงแล้วมันเด้งสวนมือขึ้นมาแสดงว่าเขาสุดแล้วเขาถึงตำแหน่งเขาแล้วนะคะ
โอเค ตัวซีลใช้ซีลเก่านะครับ
ซีลพี่ทองบอกว่าใช้ซีลเก่านะคะ
แล้วก็
ก็ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนเหมือนเดิมเลยนะคะ ร้านเมียช่างเปิดอยู่ริมถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ขออภัยจริงๆค่ะ
มันล้างหน่อยเนาะ
พี่ทองบอกว่าเราก็ทำความสะอาดหน่อยนะคะ แต่เราใช้ซีลเก่าได้ค่ะ ถ้ายังใช้งานได้พี่ทองก็จะ ใช้ของเก่านะคะ เพื่อเซฟให้ลูกค้าด้วยเนาะ เพราะว่าที่ร้านจะเน้นซ่อมมากกว่านะคะ แล้วถ้าตัวไหนใช้ได้อย่างเงี้ย พี่ทองก็จะให้ใช้ตัวเก่า
โอเคนะครับ ใส่ตรงใหม่แล้ว เรามาลองมอเตอร์กัน
พี่ทองบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งเข้าไปที่ปั๊มน้ำนี่ค่ะ นี่คือปั๊มเนาะมาตั้งรอแล้วค่ะ รอมอเตอร์ พี่ทองบอกว่าเราประกอบมอเตอร์
ว่ามันกินแอมป์กี่แอมป์นะครับ
เราก็ มาลองมอเตอร์กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์กันเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ หมุนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยจ้า ประกอบเข้ากับปั๊มน้ำกันเลยเนาะ
ใส่ใบพัด
ใส่ใบพัดเข้าไปเลยจ้า ฝาครอบใบพัดค่ะ
ฝาครอบนี้ก็สวมเฉยๆนะครับ แล้วตีลงนะ
ช่างทองบอกว่าฝาครอบนี้สวมแล้วตีลง ได้เลยค่ะ
นี้เราก็ ทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงนะรู้สึก
พี่ทองบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดตรงนี้ หน่อยนะคะ
หน้ามันต้องเรียบ
มันต้องเรียบนะคะ พี่ทองบอกนะ
มีหลายๆตัวนะครับ ถอดออกมาแล้วสนิมมันพอง พอใส่คืนแล้วใส่ไม่ได้นะ
พี่ทองบอกว่ามีหลายๆตัวเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ยเวลาเราถอดออกมาแล้วมัน เป็นสนิมเป็นเกลือแบบนี้ค่ะเนาะ ถอดพอเราไปใส่คืนแล้ว
ใส่ไม่ได้ต้องทำความสะอาดก่อนนะ
มันใส่ไม่ได้ ต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะ ที่ช่างทองเอามาบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งไปที่ปั๊มกันเลยค่ะ
แล้วก็ยกมานะครับ ผมรู้สึกว่า มันจะมีสนิมนะ แล้วก็ทำความสะอาดกันนะครับ ตรงนี้ก็สนิมเยอะนะ
ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยจ้า นี่ค่ะ เนาะ พี่ทองทำความสะอาดเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เลี่ยมเลยนะคะ พี่ทองก็ประกอบเข้าไปกับตัวมอเตอร์แล้วค่ะ แล้วก็จะขันน็อตแล้วจ้า
ก็ซีน
ใส่ซีลเลยค่ะ แหวนล็อกซีลค่ะ ตัวแหวนล็อกซีลเทคนิคคือพี่ทองบอกว่าถ้าใส่ลงไปแล้วมันจะต้องหมุนได้นะคะ ถ้ามันลงล็อกมันนะ มันจะต้องหมุนได้นะคะ
เป็นริมนะครับ ก็ริมอย่าให้หายนะครับตัวนี้
มีริมด้วยนะคะ พี่ทองหันมาทางกล้องหน่อยได้ไหมคะ โอเค
หายไม่มีตัวแทนนะครับริมสำคัญ
อันนี้คือ
แล้วก็ตัวนี้ ตรงนี้ก็สำรวจหน้าแปลนตรงนี้นะครับ ต้องให้เรียบนะ
พี่ทองบอกว่าสำรวจหน้าแปลนนะคะ
แค่นี้พอนะครับ ถ้าขัดออกเยอะเดี๋ยวมันความห่างตรงนี้เยอะมันน้ำมันจะไม่แรง
ค่ะ คือเหมือนเราแค่ทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องขัด มาก ค่ะ ใส่น็อตเลยค่ะ
อันนี้ตึงนะครับให้ตึง โอเคครับเราก็ประกอบใส่นี่เลย
ประกอบใส่ตัวถังเลยนะคะ
นะ แล้วก็ ขันน็อตเลย ติดโอลิง ก็จะมีเบอร์ 10ทั้งหมด4ตัว โอลิง4ตัวเบอร์12 2ตัว
นี่นะคะ เราขันน็อตเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป ต่อน้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอน รองน้ำเลยเนาะ นี่ค่ะสำเร็จแล้วนะคะเนาะนี่ตัวปั๊มนะคะ นี่ค่ะน้ำไหลแรงเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเมียช่างพาทำบายน้ำค้างค่ะ สวัสดีค่ะ